สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแกบุ๋มพี่น้อง <laughs> มีคนตามก้นยิ้มไปเปื่อยอยู่
มันตามที่จังได้ผู้หนึ่งพอได้กั้งคันห่มพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งพอได้ย่างตากฝน
แม่น ฝนตกอยู่เบิดมือบดเวนพี่น้องเอ้ยสะปะตกแท้ตกหว่าแท้เนาะเฮากำลังสิย่างไปเจาะบัน หญ้าเนาะเฮือนแบบว่าเฮือนไกลกันเติบอยู่ดอกเนาะ
เจอปูน
เราสิไปเจาะเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นโซ่ว่าโซ่นักแล้วตอนนี้
กลางบ้าน
แม่น้อง
แต้ม แต้ม แต้ม
แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังย่างพี่น้องเอ้ย กำลังย่างไปลานเด้ลานเด้
แต้มไปเด้อ
นุ่งเอาเสื้อแขนยาวลอย
ไปเด้อแต้ม
ไผหายอีได้ มานำกันพี่น้องเอ้ยอันเนยกับมานํแค่แต่ว่ารถอาเพิ่นมาเนาะว่าเครื่องของแม่น้องแกบุ๋มก็เก็บใส่รถอาเพิ่นนั่นแหละมาเนาะเพิ่นไปจอบลาน แล้วก็ เป็นเครื่องเป็นของที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเอาให้นั่นแหละป้าลุง ผู้ที่อานางอเนยไปเพื่อนก็เลยเก็บใส่รถ อาของนางอเนยมานำน้องเอ้ยร้านกับมานำมึงในอาของอเนยก็อยู่เทิงผู้
ป้าลุง
ป้าลูกเพิ่นน่ะนะพี่น้องใช่ไหมเป็นตาซังแต่ผู้ขาใหม่ทางกับหัวเอ้าเอ้า
เพิ่นยืนนะหมู่อยู่ลูก
เอ้า ก๊อบกี้สบายดีป่ะลูกในลูก เออโอ้ยปุ่นปุ่นปุ่น
ดึงหัวแม่นะย่องซ้ำหางนกเดี๋ยวนี้
สาวผู้ไทยเพิ่นมาเล่นบ้านพี่น้องเอ้ย
มาไว้สองคืนแล้ว
สองคืนสามมาแรงเลยเนาะ
แม่น
นอนนี่แต่ว่า
นอนนี่นี่แล้ว
เออ ว้ายจะมาเป็นตาช่างแต่เด้อันนี้เฮ้อ
ฝนตกลิน มึงยุงกิน
อุ้ย เออยุงกิน
นอนกลางเว้นเพื่อยุงกิน
เอื้อยสองคนน่ะเขาเฮียนแน่เนาะเอื้อยกับอ้ายนะ
นี่
เออ เซ็นร้อนสบายดีป่ะลูกลูก อันเนยอันเนยอันนี้เฮือนพายลูก สบายดีป่ะลุงก่อนเนยน้อยเนย
สวัสดีปะลุง
ทุกคนบุมบี้
สวัสดีปะลุง
ป้าตอนนี้ก็อยู่เฮือนย่าของอันเนยพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วดอกยังบ่ได้เทยังบ่ได้ยังร้านจังมาเกลือขี้ดินตีลังกาอยู่แถวนี้ <laughs> อันจักหญ้าเพิ่นจักแม่จักแม่ใหญ่อันเนยเฮ็ดกินหยังเบิ่งไปเบิ่งก่อน เศษกระปูอันอบกระปูให้ร้านจ้ำว่าซั่น
อบกระปูให้หลานจำ
<laughs>
เงี้ยอยู่หลานก็ดีรออยู่หัน
ลานหลาย ลูกหลายลานหลายนี่พี่น้องนี่คืออบกระปูเด้อพี่น้องเด้อ อืมมันใกล้สิมันแล้วบ่กระปูนี่บ่
เออโถมันคือโต
มันแหละ อย่าต้อยใจอย่าทิ่มเด้อกระปูนะเอามาดอง
เป็นแล้วพ่อไปดอง
เออ เป็นแล้ว ดองใส่น้ำปลาได้
นั่นได้ไหม
เป็นแล้วโตมันกำลังเหลืองเดียวนี่นะอยากกินตำหงก็ตำได้
ลองเป็น สองคืน
สามคืนสี่คืนหมดแล้วเฮาบ่ให้มันมินเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้หั่นดิ
กระดอง
กันได้สองสามคืนหรอสองคืนก็กินได้แล้ว
เออ อันนี้คือครัวเพิ่นพี่น้อง
ข้อยบ่เคยเฮ็ดข้อยบ่เป็น
นี่เฮือนครัวของเพิ่น
เจ้าเฮ็ดน่ะข้อยกินได้อยู่ตามที่ ข้อยบ่เป็นเป็นไม่แต่เน่าผู้ใหญ่แล้วเช้าเช้าก็บ่
อ้าวเจ้าใส่แต่น้ำกับเกลือซื่อๆมันเน่า
เออ นี่จะเน่าข้อยบ่
ต้องใส่น้ำปลาหลดและโตมันจังเหลืองเนาะ ใส่น้ำปลาแล้วก็เอาน้ำตาลใส่แล้วก็แป้งนัวใส่
เออ
หั่น โตมันสีเหลืองๆแล้วก็ใส่
ผู้นั้นก็ว่าคือแม่บ่เป็น
ใส่ตู้ไว้
ฟองน้ำกานั่นแหละเนาะ
อ่า
ฮะ อุ้ยอ่างฟันเถียงมันทางเขา
คือหนังสูงแค่น่ะ
มานำข้าบ่มานำตัวบ่
ป้า เออ
บ่ละให้บ่
เอออันเด้อันเด้ตีลังคาตี
คนลงมานี่น่ะ
เฮ้ยมาแต่ว่าเอากันพี่น้องเป็นอะไรบาทในอบกับปูของแม่ใหญ่ ใหม่แล้วบ่ พอดีแล้วเนาะ
อืมพอดี
อื มอบกับปูค่ะ
แล้วอยากไปจ้ำเด้อแม่จะไปเฮือนนั่น
เออไป
ไป ค่ะเจ้าอะไรเด้อื
อ ม
ว่าบอกหลานก็อยากไปจ้ำ
ได้จังหวะเอาขึ้นนะกว่า
เออ บุ้มใหม่นะบุ้ม ทางกับเปื้อนเปื้อนพี่น้องเว้ย ทางกับเปื้อนเปื้อนพี่น้องทางบ้านเฮานี่ เปื้อนอลิเอลโล ตอนนี้กำลังสิย่างไปเจาะคนโซคนป่วยพี่น้องเว้ย นี่ บ่ได้ปลาป่ะย่า <laughs>
ซ้อมขี้ไก่เห็นไหมขี้ไก่หลาย
แม่นยามนี่มันเปื้อนแลแมงวันก็หลาย
มันบ่มีหมองไปในงานกัน
ใครแต่ว่าเราเทคันบ่เทแห่งเต็ก
เออนี่ได้บนเหยียบ
อืม
บนเหยียบคนนี้ได้
อืม
ล้างตีนเด้อแม่
ได้เหรอ
คนแท้กันเจือนดอกจึงแห้งไปแต่ขั้นแห้งบ่ได้เอาน้ำ
อืม แม่นแม่นว่าสิเกาะจ้องว่ากัน
เรื่องน้ำเรื่องน้ำ
ล้างตีนก่อนถานี่ปั๊บนึงเออเราพี่น้องครัวเรา
ต้นมะเขือ
น้อง ว้ายตำหุ่งว้าย กับหมี่ นี่ ตำหุ่งพายลอยนี่นะ
เข้านี่ตาม
ปลาโถ
กินกิน
ป้า
นี่คุยตามหูกันเลยนี่
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคนสุบงสุบอน ตอนนี้อันนี้ก็กินพูน กิกกี้พูน
สบายดีป่ะลุง
แกมบุมป้า เส้นรอดมาได้ไหมล่ะ
เร็วเร็ว มามา
โอ้ย
มานั่งนี่ เอาลงนี่ นี่คุยตามหูกันเลย
อื ม
ที่สุดว่ามันหมา เมื่อไหร่กันเด้อ
อ้าวคือสิเมื่อเลยร้อย ห้องไอรอนกินหน่อยกว่าลูก
เรื่อยๆ
เนย บ่แม่นพี่น้องอันเนยบ่น่ะ หืม หืม อืม
อืม ความตัวจะขายออกไป
อืม
อืม เลยสดๆเลย
อืมเอาข้าวเนาะ
อืม
ต้องกินกับข้าวกินที่ดอกบ่ได้ ไปจอบคนป่วยพี่น้อง แล้วน้องกันบ่มเฮาก็มาแล้ว คล้ายๆแบบว่าเบาหวานอะไรปะลุง เบาหวานแตกเนาะ คล้ายแบบว่าเบาหวานแตก ขาขาเปื่อย แล้วก็บ่กล้าถ่ายเขาเจ้า แม่น้องแก้มบุ๋มก็ บ่กล้าถ่ายก็เลย เลยมาเฮือน แบบว่าคนอ้วนๆกลายเป็นคนจ่อย
นั่งนั่ง ขาวใส่ขาวเลยใส่ขาว
เนยใส่ข้าวนำว่าบ่พังเด้อ แม่งยังลูกกี้ ตำหุงคือบ่กินลูก
อร่อย
เบิดแล้วบ่หมูน่ะลอย
เอาไปเอามือออกนะ
อืม
ไปตามหุ่นแม่
กิกกี้ กีตำหูพี่น้อง ร้านตำให้น้องบ่ได้ใส่หมกพริก อันเนยจะมาเมาอันนี้แซ่บบ่ลูก หืม อีหล่าสิเมื่ออยู่
ใส่ขาวเด้อ
ใครแต่ว่ารถอานางเนยมานำแล้วก็ เอาอัน เครื่องของขึ้นรถอานางอเนย หาเหล็กมันนี่ก็พาออกมานำเพิ่น แม่น้องแก้มบุ๋มขี่รถจักรนำก้นปะลุงเอ้ย อืม
ใส่ข้าวใส่ข้าว อังกันแกงแกง อืม ตักใส่ใส่ข้าวนี่เอา
เอาเลยปะลุงคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์
บุกินอีก
กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปปะลุงเอ้ยสบายด
สีบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงบ๊ายบาย ยายดีป่ะลุงบ๊ายบาย
อืม